กล่าวสวัสดีพบกับรายการ GREENTEA TV นะครับวันนี้เราก็จะมาเดินตลาดเลียบด่วนนะครับพอดีผมวิ่งงานไลน์แมนนะครับผ่านมาพอดีก็ได้อัดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ผมก็มาครั้งแรกนะครับตลาดเลียบด่วน รามอินทรานะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บช็อตเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ ก็ดูก็ น่าจะเป็นตลาดที่ night market นะครับตลาดคืนนะครับ โอเคครับเราก็เดินโซนต่อไปนะครับ อันนี้เป็นลานกลางแจ้งนะครับที่มีการเล่นดนตรีด้วยนะครับตรงนี้ ผมจะพาเดินรอบๆนะครับ มีร้านค้า figure ด้วยนะครับตรงนี้แล้วก็มีร้านขายเสื้อผ้านะครับ มีร้านขายของเล่นด้วยครับมีการเล่นดนตรีสดด้วยนะครับ แล้วก็มีน่าจะเป็น ชิงช้าสวรรค์นะครับ โซนนี้ก็จะมี เสื้อผ้า แล้วก็กางเกงยีนนะครับข้างหน้าก็น่าจะเป็นรองเท้านะครับ มีทั้งเสื้อผ้ามือหนึ่งและมือสองนะครับตรงนี้ ไปก็น่าจะเป็นพวกเคสมือถือพวกฟิล์มนะครับฟิล์มกระจกอะไรพวกนี้ ก็กล่องจุ่มก็มีนะครับผมว่าจะไปเดินดูตรงไอ้ชิงช้าสวรรค์ซะหน่อยครับ ส่วนมาโซนงานวัดนะครับ เดินมาอ๋อมียิงตุ๊กตาด้วยครับ แล้วก็มีตักปลาด้วยนะครับ เราก็จะเดินไป รับอาหารแล้วก็พาเดินเที่ยวด้วยนะครับ ต่อไปก็ไปโซนตรงที่ตลาดวินเทจนะครับ โอเคครับโซนนี้ก็จะมีพวก สินค้าแฟชั่นต่างๆนะครับ ขวามือนี่ก็จะเป็นเครื่องประดับนะครับ ซ้ายมือนี่น่าจะเป็นรองเท้านะครับ รองเท้าผู้หญิงนะครับ นี่ก็จะมีพวกกางเกงขายาวกระโปรงนะครับ แล้วก็มีพวกแว่นแฟชั่นต่างๆนะ ร้านนี้ก็จะขายถุงเท้านะครับ ก็ถุงเท้าก็หลากหลายสีสันนะครับ โอ้มีชุดนี้ด้วย ก็น่าจะเป็นชุด ใส่ชุดเหมือนชุดฮาวายนะครับซ้ายมือ คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็น วันจันทร์นะครับ คนก็ถือว่าเยอะนะครับ มี พวกเครื่องประดับมากมายครับ พวก เคสมือถือก็มี พวกอุปกรณ์มือถือตกแต่งมือถือก็เยอะมากมายครับ มี ตุ๊กตาขายด้วยครับซ้ายมือนะครับ เสื้อผ้า ทีเชิ้ตนะครับ เสื้อคอกลมครับ เราไปดูอีกโซนหนึ่งกันดีกว่านะครับ ไปกันเลยครับ เราก็มาโซนนี้ครับ ก็จะเดินวนอยู่โซนตรงกลางนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจแว่นตาหรือเปล่า น่าจะเป็นแว่นตา ที่เดินผ่านเมื่อกี้มีกล่องจุ่มขวามือครับ พวกเครื่องสำอางนะครับ ก็มีพวก เสื้อผ้ากระโปรงนะครับ มีรับติดฟิล์ม เสื้อ แล้วก็ ชุด ยาวๆนี่ไม่รู้ชุดอะไร มีกระเป๋าขายด้วยครับ นี่ก็จะมีเด็กนะฮะนั่งเล่นอยู่ด้วย ต่อมาเราก็ไปดูโซนด้านหน้ากันต่อนะครับ น้องๆเขาก็เล่นกันอยู่นะครับ โซนด้านหน้าก็น่าจะมีพวกของที่ปูกับพื้นนะครับ กล่องจุ่มนี่มีทุกมุมเลยครับ อ๋อ ตรงกระเป๋าก็มีนะครับ รองเท้ามีครับ เสื้อผ้ามือสองก็มีครับราคาไม่แรงครับราคาถูก เนี่ยครับ เสื้อมือหนึ่งก็มีครับ นี่ดูรองเท้าผ้าใบก็โอเคครับ ฝั่งนี้ก็มีกล่องจุ่มอีกครับ ดูเอารองเท้าครับสวยทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มีของเล่นขายด้วยครับ เดี๋ยวเราจะเดินวนไปด้านขวามือนะครับโซนเสื้อผ้าอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่เป็นซอยที่2นะครับเมื่อกี้วนซอยแรกไปแล้ว มาซอยที่2นะครับ ก็มีเสื้อน่าจะเกงยีนไม่ใช่เสื้อครับขออภัยครับ ก็มีกระเป๋า น่ารักนะครับ ผมก็เดินมาดูนะครับมีสายชาร์จด้วย59 บาทนะครับสายชาร์จพร้อมหัวอะแดปเตอร์ แล้วก็เดินดูเสื้อ50 บาทครับ ลายสวยนะครับ แล้วก็ดูน่าจะเป็นผ้าห่มหรือเปล่า5 ฟุต ไม่แน่ใจ แล้วก็เดินผ่านกล่องจุ่มอีกรอบนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเดินดูในตลาดกันต่อนะครับไปกันต่อนะครับ โอเคครับเราก็จะไปดูโซนตลาดวินเทจกันต่อนะครับ หลังจากที่เราดูโซนตรงนี้มานานแล้วนะ ตลาดวินเทจนี้ก็อยู่ไม่ไกลครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะตัดไปช็อตนั้นเลยนะครับไปกันเลยครับผม โอเคครับเราพบกับตลาดวินเทจนะครับผมจะเดินเข้าไปดู ของนะครับพอดีมารับของพอดีครับก็บอกอยู่ตลาดวินเทจนะครับ เป็นร้านไส้กรอกนะครับ ผมก็ไม่เคยมาโซนฝั่งนี้สักทีนะครับ ผู้ชมเดินไปดูมีอะไรบ้างครับ นี่ก็จะเป็นโซนขายสัตว์เลี้ยงนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะครับ ขายพวกเสื้อผ้าแฟชั่นขวามือก็มีกรงมีสัตว์เลี้ยงเพียบครับมี น่าจะเป็นร้านในคาเฟ่ นั่งชิลครับร้านอาหาร มีร้านกีตาร์ด้วยนะครับ ข้างในก็จะเป็นของพวกวินเทจ มีพวก รองเท้านะครับ รองเท้าผ้าใบนะครับ โอ้เยอะแยะมากมายนะ เอาเลือกไม่ถูกเลยครับ โซนต่อไปก็จะเป็นโซนอาหารนะครับ พอดีผมมารับอาหารนะครับ ร้านอาหารก็เยอะแยะมากมายนะครับ มีใบเตยวุ้นด้วย มีผลไม้ปั่นด้วย โอ้มีร้านปลาหมึกด้วยครับ ก็มีลุงเขา สีไวโอลินนะครับ ขออภัยนะครับที่เสียงไมค์ไม่ชัดนะครับ เพราะว่านี่ไมค์ติดกล้องโกโปรครับ ไม่ใช่ไมค์แยก เสียงก็อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับ โอเคครับ เราเจอร้านที่เรามารับสินค้าแล้วครับ ทีนี้ขากลับผมก็จะวน ดูโซนด้านนอก เดี๋ยวเดินทะลุโซนอาหารไปเลยครับ ก็ของกินก็เยอะแยะมากมายครับ เป็นอาหารทานเล่น เป็นของหวานของคาวก็มีครับ ตรงนี้มีปลาสวยงามขายนะครับ แล้วก็มี โหลปลา มี สัตว์น้ำนะครับ มีพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวอะไรไม่รู้ครับ แต่น่ารักมากตัวเล็กครับ นี่ก็มีอาหารสัตว์นะครับ ซ้ายมือนี้น่าจะขายพวก ต้นไม้ครับ น่าจะใช่ครับ เพราะตลาดก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมเพิ่งมาครั้งแรกก็ตื่นตาเหมือนกันนะครับ ใหญ่มาก แล้วก็แยกโซนอย่างชัดเจนนะครับ มีพวกรองเท้านะครับ รองเท้ามือสอง ราคาไม่แพงนะครับ เสื้อผ้ามือสองก็มี มือหนึ่งก็มีนะครับ เครื่องประดับนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินวนออกกลับไปมอไซค์นะครับ ก่อนไปก็ขอดูเสื้อผ้าหน่อยแล้วกันครับ มีเข็มขัดหนังด้วยครับ น่าสนใจฮะ แล้วก็ดูเสื้อนี่ก็โอเคนะ สวยดีครับ ชอบลายนี้เท่ดี ก็ไม่มีเวลาครับ รับออเดอร์ลูกค้ามาต้องไปส่งของก่อนครับ ร้านรองเท้าก็เยอะนะครับ มี ร้านเสื้อผ้า ร้านรองเท้า สินค้าวินเทจ รองเท้าเป็นรูปสวยๆนะครับ แล้วก็มีน่าจะกล่องจุ่มนะครับ มีทุกมุมจริงครับกล่องจุ่มเนี่ย นี่ก็ไม่ไหวครับ ขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะครับ ร้านนี้ สวยๆทั้งนั้นนะครับ มุมนี้ด้วยครับ มุมนี้ถ่ายขอถ่ายรูปไปด้วย ก็สินค้าแฟชั่นก็ค่อนข้างเยอะนะครับอยู่นี่ เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับ วัยทำงานนะครับ มีรองเท้า มีแวนด้วยครับ ไนกี้ก็มีครับ สวยด้วย นี่ขนาดรีบนะครับเนี่ย ยังแวะถามได้ คู่นี้ก็โดนใจครับ สวย
ขอดูก่อนพี่
เรนโน่สองสีด้วยสีตัดกันด้วยสวย สวยงามมากครับ โอเคครับ ไปส่งงานกันดีกว่าครับ